สวัสดีครับอยู่กับผมกันเคยกับ n อ็ครับวันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับนั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด s ับสไครป์เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทําคลิปต่อไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีจิตกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย อะะไรนะสุ่มเพชรฟรีมีที่ไหนก็ที่นี่ไงแบบเว็บสุ่มเพชรฟรีฟายการันตีได้ฟรีแน่นอนดูวิธีการสมัครกันนะครับอันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับก่อนอื่นให้เราคัดลอก UAD เกมของเรามาใส่นะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านกดยืนยันเพื่อทําการสมัครจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UAD ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครูน่นี้แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้นเราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรีหรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR โค้ดซึ่งมันปรรกใหเนคลิือสมด ขอองงช่ Norwegian. นี้ำราัสที่ได้มาเติมเริ่มสุ่มรางวัลหากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผ oui. ู้โชคดีถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับโอเคคลิปนี้เราก็จะกลายมาเป็นโจเซฟเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้เราจะมีคนรู้จักไหมอโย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 ยังนิ่งยังนิ่งกันอยู่ไม่เชื่อเลยสิอย เพ่ยังนิ่งกันอยู่น้องอีกครั้งหนึ่งนะอ่ามาไม่มีชอให้เฮ้ยนี่ฮะฮ่าฮ่าฮ่าอยู่โมดหลอกน่ <c oughs> เด็กๆไม่มีสติเลยเอะไปเลยจ๊เป็นอย่างไรกันบ้างครับสหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ